เดี๋ยวเดี๋ยวหนูสิถอดให้เราใส่เบิ่ง
เอาบ่เอาเอาสั่น
ใส่ตัวนี้เด้อไอ้
สีแดง
แม่น
เอาพิมพ์
เอาเดี๋ยว
ใส่เดียวกันนะ
บ่
เอาอัน
อยู่บ่นี่
เอาอันอยู่บ่เนาะ เฮ้ยเราอยู่อยู่หันดิ
โอ้นางอาสาอยู่
เอาอัน ว่าแต่ละสาวพิมพ์ เอา
นี่แล้ว
ว่าใครว่าสิใครจะเอามาให้เจ้าแหม่
เข้าไปให้เราแล้ว
ที่
เอาเจ้าเอาสีไหนเจ้ามักสีไหน
เนี่ยสี
สีเขียวน้ำเงินแดงพุ่น
สีเขียว
เอ้ยเรามักสีเขียว
โอ้สีเขียวเหนียวซับ
เอาสาวพิมพ์ใส่ให้เราเบิ่งเจ้าใส่เป็นบ่เดี๋ยวให้สาวพิมพ์ใส่ให้เบิ่ง
เดี๋ยวใส่ให้เบิ่งไอ้
อืมสาวพิมพ์ใส่ให้เบิ่งดู
แม่นบ่นี่
เออแม่นแม่น
นี่ใส่จังซี่
เออเออเออสาวพิมพ์ใส่
พี่ใส่เบิ่งดูนั่น
ใส่ให้เราเบิ่งเนาะ
อืม ใส่จังซี่แล้วแต่
ใส่แบบนี้ คือบ่ขึ้นปะมันตัวน้อยบ่พี่ <laughs> มันตัวน้อยเอาไว้ เอาไว้ได้ตัวน้อยซ้ำนี่ล่ะเจ้าใส่ดูบัดนี้ของเจ้า
ใส่เบิ่งแต่ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูสิถอดให้เราใส่เบิ่ง
เอาบ่เอาเอาสั่น
ใส่ตัวนี้เด้อไอ้
สีแดง
แม่น
เอาพิมพ์
เอาเดี๋ยว
เอาแล้วก็เอา
ใส่เลยไอ้ ตัวนี้มันพอดีเลย
ใส่เดียวกันนะ
บ่
อุ้ยเฮ้ยเท่เดี๋ยวเราใส่
อ๋อ
เฮ้ยเราใส่เท่เด้เออใส่พอดีเด้
พอดีเลยอ่ะ อ๋อลองลองตัวนี้ด้วย
ข่อยว่าสีฟ้างามบอกข่อยว่า
เออใส่ตัวนี้เบิ่ง
มันมันขับผิวเจ้าเด้สีฟ้าน่ะ
แมนมันขาว
สีแมนสีฟ้าทำไมคนขาวมันขับผิวมันขับผิวเจ้าจะเอาสีเข้ม
มันขาว โอ้เป๊ะ
เอ้านี่บอกเราขาวขึ้นทันทีเลย
อืมเอาไอ้
แต่นี่แล้วว่าเรามักสีเขียว
ลองมึง
ลองเบิ่งสีเขียวสีเขียวชอบ
เอาไป
อืม ลองเบิ่ง เฮ้ยสีเขียวก็ใส่คือเด้พิมพ์
เออ
นึกว่าเฮ้ยสีขาวขาวเออขาวมันเหมาะกับเจ้าได้ทุกตัวได้ทุกตัว
คือทุกตัวเลย ได้ทุกตัว
อืม
ได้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 
โอ้โอ้เขาจะคอยว่าสีจะคอยว่าสีฟ้าเขาก็เจ้าดิมันทำพับขับผิวเจ้าขาว
ครับ
แต่สีเขียวเจ้ามักมันบ่สีเขียวน่ะมันเป็นสีของเจ้า
อืม
ผมมาดูฝากกับมาคือกันนั่น
อืม มันขับผิวอีดีต่อไปก็คือสีฟ้าเจ้าสีฟ้าเด้อมันสิรอเพราะมันมันขับผิวเจ้ามันจะสีพอง
อืม เนาะ
ครับ
อืม เอาให้เล่าเลยอันถูกใจง่ายเนาะ
ครับผม
เฮ้ยถึงเมื่อก่อนนะจ้ามากับฉันกับน้องเมื่อก่อนจ้า
อืมครับ
บ่าวอัน สาวอุดรกับสาวพิมพ์มาอยู่บ่เมื่อกี้นี่
มา
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว โจโจตลอดเลยข่อยว่าสิ เครียดให้เจ้าได้นี่ เจ้าเจ้ากางเกงในข่อยมาอย่าง
กางเกงในมาไหนน่ะ
สาวอุดรน่ะเห็นบ่
เอ่อแม่นอยู่
เจ้าถอดออกมา อันนี้ของข่อย เอามา
ตัวทั้งในน่ะของข่อย
เอามา เอาไปข่อยให้เจ้าโตเดือนละพาเอาเมื่อ
ไป
โอ้ยแย่อีหลี